ก็ประมาณปีกว่าแล้วพี่ปีกับ9 เดือน
ทำอะไรอยู่คะ
ก็ขายขนมเปี๊ยะ
ต้องการเป้าหมายอะไรจริงๆในภาวะปีนี้
โอ้เป้าหมายว่าเหรอตั้งแต่เข้ามานะผมก็เรียนรู้ศึกษานะพอได้คนมาคือเขาจำกัดนะเดือนหนึ่งต้องได้เป้าหมายนะถึงจะขึ้นตำแหน่ง
ค่ะ
พอ
ต้องการอะไรจริงๆเอาเดือนนี้ก็ได้ไม่ต้อง
เดือนเนี้ย sapphire ดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมที่ผมเอา sapphire ให้ผมได้ตำแหน่งก่อนแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะตามมาแล้วทีนี้ก็เป็น jade jade ก็ ruby แล้วก็ gold
ต้องการ sapphire เพื่อจะไปโชว์เพื่อน
ใช่โชว์เพื่อนถูกต้องครับ
เพื่อจะได้เป็นตำแหน่งสูงขึ้น
ถูกต้องครับ
แล้วมีอุปสรรคไหม
โอ้เยอะเลยเมียบอกไม่ให้มาเนี่ยทุกวันเนี่ยมันก็
เอาอย่างเดียวเอาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง เอาหนึ่งเมียเอาสองสอง
สองลูกมันก็ anti
ลูก anti สาม
เพื่อนด้วยเอ้ยนี่แชร์ลูกโซ่อย่าไปทำเลย
สี่
สี่ มันบอกว่าทำ
แล้วจัดการยังไงกับลูกกับเมียกับเพื่อนดีคะ
อ๋อลูกกับเมียคือเราต้อง ให้ผมสำเร็จก่อนครับสายผมก็จะเข้าไปหาลูกเมียเพื่อนเหมือนกันที่มัน anti เรามันบอกว่ามันแชร์ลูกโซ่เราก็ต้องเอาอันเนี้ยที่ความสำเร็จ
สำเร็จแน่นอนจ้ะ
sapphire เนี่ยไปให้เพื่อนก็ดูนี่แหละ
แล้ววิธีการล่ะคะวิธีการที่จะทำให้สำเร็จเนี่ยทำยังไงดี
อ๋อวิธีการนะ
ใช่
แล้วก็แนะนำบอกเขาสิ่งดีๆไง
ค่ะ
แล้วให้เข้ามาประหยัดแล้วมี
อืม
ไปบอกใครคะ
รายได้
ไลฟ์สดได้แล้วนะ
บอกเพื่อนบอกลูกเมีย
โอเค
เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่ออัครเดช
อันนี้อัครเดชคือลูกใช่ไหม
อัครเดชลูกชาย
อ้าวไหนบอกว่าจะไปทำความสำเร็จก่อนแล้วค่อยไปบอกลูกเมีย
ไม่ ก็ให้เราทำสำเร็จก่อนนะแล้วก็ให้เราบอกลูกเมียคือเราตั้งเป้าหมายแล้วไงพอผมได้
แล้วตอนนี้นึกออกไหมว่าจะไปบอกใคร
บอกแล้วนึกอยู่แล้ววางแผนไว้แล้วครับ
เขียนไว้กี่คน
ประมาณสักตอนนี้เข้ามาแล้ว15 คนแล้วนะ TikTok
เอาแล้วโอ TikTok มาแล้ว15 คน
เราจะยังไม่ได้ตอบถามอะไรเขาเลย
แล้วจะไปทำอะไรกับเขาคะ
จะไปถามเขาไงว่าสวัสดีครับ
เริ่มเมื่อไหร่คะ
เริ่มวันนี้เลยครับ
อ้าวปรบมือค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ